สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง2นักชิมนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องหนวดแมวอีกแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ก็แมวอีกตัวครับ ให้มาอีกแล้วครับ นั่งกินข้าวอยู่ครับ มองลงข้างล่างเห็นนะครับ เห็นหนวดแมวนะครับดูนะครับใกล้ๆนะครับ นี่ตัวสีดำนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปเป็นตัวสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ให้อีกแล้วครับ จะรวยใหญ่กันนะครับทีนี้ โชว์ล่างนะครับได้หยิบให้ดู นะครับ นี่ครับ นั่งกินข้าวอยู่นะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม หนวดสีดำนะครับนี่สีดำ เล็บกระดำนะครับ เพิ่งกลับจากทำงานนั่งกินข้าว โชคลาภจะรวยกันใหญ่แล้วครับทีนี้ ให้มาอีกแล้วครับเส้นหนึ่งครับ เก็บไว้เป็นโชคลาภนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ